ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เรามีบางอย่างพิเศษสำหรับคนรัก SUV ทุกคนเราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของ สองพันยี่สิบห้า Jeep Grand Cherokee Trackhawk รถยนต์ที่รวมเอาความหรูหราพลังและสมรรถนะในการขับขี่แบบออฟโรดเข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดุดันไปจนถึงเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง รถคันนี้เป็นสุดยอดแห่งท้องถนน มาเริ่มกันเลย เริ่มจากภายนอก สองพันยี่สิบห้า Jeep Grand Cherokee Trackhawk มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและโดดเด่น Jeep ได้ออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ขณะที่ยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งของแบรนด์ กระจังหน้าแบบ เจ็ด ช่องที่เป็นสัญลักษณ์ของ Jeep ได้รับการปรับแต่งให้ดูดุดันยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดและไฟส่องสว่างกลางวันที่ให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมและเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศที่ใช้งานได้จริง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว และตัวถังที่ดูบึกบึนทำให้รถคันนี้พร้อมเผชิญทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางวิบาก มาต่อกันที่ภายใน สองพันยี่สิบห้า Trackhawk ไม่เพียงแต่มีพลังแต่ยังให้ความสะดวกสบายระดับพรีเมียม ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง รวมถึงเบาะหนังหุ้มด้วยหนังกลับแอร์ละลายคาร์บอนไฟเบอร์ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วเป็นศูนย์กลางของระบบ Infotainment ใหม่ของ Jeep ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางขั้นสูงแผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ พร้อมกับระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Harman Kardon ที่ให้ประสบการณ์เสียงที่สมจริง นอกจากนี้ยังมีเบาะนั่งคู่หน้าที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น หลังคาพาโนรามิกซันรูฟและระบบปรับอากาศอัตโนมัติขั้นสูง เพื่อให้การเดินทางสะดวกสบายในทุกสภาพอากาศ ตอนนี้มาดูกันว่าทำไม SUV คันนี้ถึงเป็นที่ต้องการมากที่สุด ขุมพลังของ สองพันยี่สิบห้า Grand Cherokee Trackhawk มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Supercharged ขนาด หกจุดสอง ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยเจ็ด แรงม้า และแรงบิด หกร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ฟุตทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายในเพียง สามจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV ที่เร็วที่สุดในตลาดระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัปเกรดพร้อมช่วงล่างที่ปรับได้และเบรกสมรรถนะสูง ช่วยให้รถคันนี้มีเสถียรภาพในความเร็วสูงและให้การควบคุมที่แม่นยำ ไม่ว่าคุณจะขับบนทางหลวงหรือถนนออฟโรด Trackhawk ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง จี๊ปยังได้พัฒนาประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงให้ดีขึ้นเล็กน้อยด้วยระบบเกียร์ที่ได้รับการปรับปรุง แต่อย่างที่เรารู้กันดีรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสมรรถนะมากกว่าความประหยัด นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้มั่นใจว่าพลังของรถคันนี้มาพร้อมกับความปลอดภัย ในส่วนของราคา สองพันยี่สิบห้า Jeep Grand Cherokee Trackhawk มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และหากเลือกอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ราคาสามารถทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ แม้จะมีราคาสูงแต่สิ่งที่คุณได้รับคือ SUV ที่ทรงพลังที่สุดและครบครันที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด ที่ผสมผสานทั้งสมรรถนะสูงและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกัน แล้วคุณคิดว่า สองพันยี่สิบห้า Jeep Grand Cherokee Trackhawk คุ้มค่าหรือไม่ ถ้าคุณ